กลับเข้าสู่สัญญาณการถ่ายทอดสดครับ กับการแข่งขัน Toyo Tire Racing Car Thailand สนามที่ ห้า ครับ สดๆ จากพีระเซอร์กิตพัทยาชลบุรี รุ่นนี้ฮะ ความมันฮะ โอเคครับ บอกเลยครับ อย่างมันแน่นอนครับ สิบสาม คันตรงนี้นะครับ ใครที่เชียร์ใครครับ ใครที่ตามใครครับ มาดูเลยครับ โอเคครับ ลงกันมาแล้วนะครับตอนนี้ โอเค นี่ครับ รายชื่อที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ที่ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ชื่อนะฮะหทัยชัยวันอย่างนี้ฮะ การลือวัฒนาครับ อนันทรตั้งเนียนชัยนะครับ ประสงค์ไกรชนะอย่างนี้ ธนาคมจันตโมกครับ โอ้โห เดี๋ยวดูฮะ เดี๋ยวดูไปดูรถตามนี่เลยดีกว่านะครับ โอ้โห เรียกว่ามี โอ เค ทู โอ เค วัน นะครับ โอ เค ทู คือแคมคู่ใช่ไหมพี่โม
ถูกต้องครับ
โอ เค วัน ก็คือแคมเดี่ยว
ถูกต้อง
นะครับ สุดยอดฮะ สุดยอดบอกเลยครับ
มา นักแข่งตอนนี้ให้เวลาเขาเข้าสู่ grid start กันนิดนึงนะฮะ
ไม่รู้รถเจ้าเอกมงคลคำสูงเสร็จหรือเปล่า
อ๋อ ที่มาลงแจมใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ รุ่นนี้ครับ โอเคครับ โอเคครับ รุ่นใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้ครับ อย่าไปไหนครับ ไฮไลท์เลยฮะ
อีซูวันแม็กเลสรออยู่นะฮะ
ใช่ฮะใครเชียร์พี่พีท
<laughs>
ใครเชียร์แอนดู ใครเชียร์เจ้าทอม ใครเชียร์ อ่า นักแข่งท่านไหนครับ รอดูได้เลยครับ ปิกอัพอีกรุ่นหนึ่งครับ ป้ายห้านาทีครับ ป้ายห้านาที นี่ฮะเมื่อกี้คนที่ถามว่าเชียร์พี่หมัดนะฮะ พี่หมัดก็ลงรุ่นนี้แหละครับ ชยะม่วงงามนะครับ โอ เค ทู นะครับ เดี๋ยวมาดูฮะ นี่ฮะ สาวสวยนะครับ แหม จากไว้นะจ๊ะ โอ้โห กล้องนี่กับหามุมเหลือเกินนะฮะ อือหือ นั่นฮะ เดี๋ยวรถชนเอานะลูกเอ้ย ระวังหน่อยนะ นี่ครับ เข้ากริดมาแล้วครับ นี่ครับ เป็นพี่ออฟหทัยชัยวันนั่นเองครับ สวัสดีครับพี่ออฟ ครับ นี่ครับ พี่ออฟของน้องๆนะครับ อาจารย์ของหลายๆคนครับ สิงเอลนะฮะ เนี่ย มีไว้เข้าไปนั่นด้วยนะครับ กริดสตาร์ทที่หนึ่งครับ
เอาประกาศเลื่อนรถด่วนนะฮะท่านเจ้าของรถมิตซูไททันนะฮะทะเบียนแปดศูนย์ศูนย์แปดชลบุรี
ส่วน grid start ที่สองครับนี่ครับไม่ใช่ใครครับ สี่สิบ
เลื่อนรถออกด่วนเลยนะฮะท่านเจ้าของรถมิตซูไททันแปดศูนย์ศูนย์แปดชลบุรี
นี่ฮะออดาร์ เอล สี่สิบคือพี่การลือวัฒนาครับพี่การโหสุดยอดมากเลยพี่มันมากเมื่อวานนะครับพี่การนี่ขับมันมากเดี๋ยววันนี้มาเชียร์พี่การต่อนะครับ
เลื่อนรถออกด่วน นะครับขอด่วนเลยนะฮะ รถของท่านนะฮะ กีดขวางอยู่นะฮะแล้ว
ทีมงานเขาก็มากันแบบโอ้โห
ไททันแปดศูนย์ศูนย์แปดชลบุรีเลื่อนรถออกด้วยครับ
มากันครบครับ ทีมงานคุณภาพของพี่การนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ นี่ฮะ เด็กหนุ่มฝีมือดีครับดูเครื่องเขาครับฝากระโปรงก็ใสแจ๋วเลยฮะนี่ครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดครับไม่ใช่ใครครับ
สายสาย เจ็ดเจ็ด อนันทรตั้งเนนชัยทีทีอาร์
เจ้า ใช่เจ้า
ซานต้า
เจ้าต้านั่นเองครับนี่ฮะต้าสู้ๆนั่นนะครับนั่นนะครับ ที ที อาร์ ที่ยืนชูนิ้วนั่นแหละครับ ใครเอ่ยเต้เต้ฮะเต้เต้
อืม
เต้เต้ระยองครับ ที ที อาร์ ครับ เต้เต้นี่ไปทุกสนามเลยครับ
อ่า
วันๆนี่
อ่า
ไม่ไปไหนเลยครับอยู่แต่สนามแข่งครับเต้เต้ครับ
อ่า
เดี๋ยววันนี้เขาก็แข่งด้วยมั้ง
อ่า
อี สี่สิบห้า นะครับ นี่ครับ
มาแปดแปด
ขวัญใจชาวนครปฐม
สนุกสนุกกี้ผู้น่ารักครับประสงค์ไกรชนะ
ผุนุกนี่ประสงค์ไกรชนะครับบัมเลอร์เรซซิ่งทีมครับสู้ๆนะสนุกกี้ ผู้น่ารักนะครับ สนุกกี้ผู้น่ารักครับผู้จัดการทีมคุณต้องนะครับยืนกลางร่มอยู่นะครับโสดต้องโสด ใครอยากจะจีบต้องไปได้เลย ผมโปรโมทให้ โตโยไทยครับและนี่ครับ
อีซูซุขอบคุณไวส์ขอบคุณรอโรต้า
นี่ฮะ
เคพีเอส
นี่ฮะทีเอ็น
อ้าว
เค ครับใครครับ
เจ้านี้ครับ
นี่แหละครับธนาคมจันตะโมครับเจ้านี้ครับ คุณลูกครับพี่ชายยืนอยู่ครับ <laughs> คุณพ่อไก่นะครับ นะฮะทีมงาน ที เอ็น เค Food นะครับ เมื่อวานเห็นรถมีปัญหาเนาะตอนแข่งนะเขา
อ่า บอกสบายแค่นี้นี่นะฮะนักสู้
กลับเออ สุดยอดจริงๆครับ ทีมงานดีครับ
บอกเรื่องรถเรื่องสิวๆมา
ฮะ ใครครับ
พีที ที อันนี้หมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
อ้าวลงอีกแล้ว
เปปเปอร์ครับศิรเมธทั้งสุดธีระนนทกุล
เปปเปอร์ เปปเปอร์สู้ๆน้อง แหมเมื่อกี้มันมากครับเปปเปอร์นะ สู้ๆครับ ต่อไปครับ ถึงไหมถึงไหม
เร็ว
ถึงไหม
หลังจากรุ่นนี้นะฮะอีซูซุวันแม็กเลสรอ ใครที่กองเชียร์กองแช่งมา
เอาแล้วครับนี่ครับอีกคันหนึ่งครับคอนตินัมบัมเลอร์ใครครับ
หมายเลขสองห้าครับ เจ้าปอนนันทวัฒน์แสงชัยทวี
นี่ครับปอนครับสู้ๆนะวันอาทิตย์ปอนเคยบอกแล้วว่าวันอาทิตย์ต้องได้นะ
เขาบอกเขามีอาถรรพ์กับวันอาทิตย์อยู่
เออ ใช่ครับวันวันเสาร์ขับดีครับแต่วันอาทิตย์ชอบมีปัญหาครับ เอาใจช่วยครับปอน อีกคันหนึ่งครับหมายเลขหกสามนะครับ สุพนัท บานเย็นครับสู้ๆครับสุพนัทนี่นะไปครับ เอฟ ดี นะสีสวยเลยนะครับ รถหลายๆคันนะครับที่หายหายไปจริงๆคือคือเมื่อวานก็ยังแข่งแหละครับแต่เขาก็
อ่าฮะ
save รถครับเพื่อไปบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นี่ฮะโอ้โหอากนะครับ คลิปเมกะไทยฮะ
มาที่รถแข่งคันนี้หมายเลขเก้าสอง
นี่ นี่แหละครับ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม ฮะ
นี่แหละครับกองเชียร์เขาละครับใช้
น้ำมัน อี ซี ยูชยะ
นี่แหละครับชัยยะม่วงงามครับหมัด อี ซี ยู ครับพี่สู้ๆครับพี่กองเชียร์พี่เพียบเลยนะครับ เราจะเห็นแอนดูไปเกาะแกะรถเขาคันนี้แหละครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ภูเก็ตคาร์ดนะฮะ และนี่ครับ
หมายเลขอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับ
ใครครับ
น้าหนุ่ย
พี่หนุ่ยนั่นเองครับ
<laughs> หมายเลขเก้าห้า
เก้าสิบห้าครับ ปาโมดโกรานครับโอ้โหภูเก็ตครับสู้ๆครับพี่หนุ่ยเอาใจช่วยชาวภูเก็ตครับ พี่น้องชาวภูเก็ตครับพิมพ์กันเข้ามาครับเอาใจช่วยพี่หนุ่ยกันหน่อยครับ สู้ๆครับพี่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ส่งเข้าประกวดอีกคันหนึ่งนะครับ โอ้โหเฮ้ย
อ่าแล้วเป็นไงรถของเอก สามประตู
อืมไม่น่าออกมาครับไม่ได้ออกมาครับเอกเมจิกฮะโอ้โห
มีไหม
อ่ะดูครับเชียร์คนภูเก็ตครับนี่เห็นไหมฮะคุณศิราวุฒินะครับสามทองบอกเชียร์พี่หนุ่ยครับ นะอ้าวมีคน
อ่าคนภูเก็ตคนภูเก็ตมาเชียร์หน่อยมีสองคัน
ใช่ครับ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็คุณเกณฑ์การาดแปดแปดบอกเชียร์สี่ร้อยเปปเปอร์นะครับ เอ่อเชียร์เชียร์พี่หนุ่ยครับ อ่าคุณ
เชียร์พี่หนุ่ยต้องยกมือขวาด้วยนะ
<laughs> นั่นมันอัมพล นะครับ
<laughs> ผมช่วย
เฮ้ยไม่ใช่นะพี่ตี
<laughs>
เชียร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับต้าครับวัยรุ่นบางเสาธงครับ บางเสาธงนะฮะโอ้โหเชียร์แปดสิบแปดบำเลอสู้สู้ครับเชียร์ยี่สิบห้าบำเลอสู้สู้ครับคุณนทเจอ่านทเจซีนะครับ เอฟ ซี พี่หมัด อี ซี ยู ครับ เอ่อ เอฟ ซี เจ็ดสิบเจ็ดนะครับขับสนุกมาก
นวินยาศรีมาไหม ยังไม่มาครับนวิน
ยังไม่เห็นเนาะ
ยาศรี
อือฮึ ยังครับยังครับนี่ครับหมายเลขหนึ่งครับเชียร์หมายเลขหนึ่งครับผมเนี่ยเชียร์หมดใจเลยฮะ นะครับ รุ่นนี้ครับ
แข่งขันทั้งหมดอ่าแปดรอบสนาม
อ้าวรถแปดแล้วครับ
อ๋อสิบครับสิบสิบโทษทีในรุ่นโอเพนแล้วนี่
ใช่ครับ ผมนึกว่าเขาลด ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาดูครับเดี๋ยวจบจากรุ่นนี้ครับ ไฮไลท์
โตโยต้าอีซูซุวันเมกเรสนะฮะ
โอ้โหสุดยอดอะรุ่นเมื่อวาน
เนี่ยสุดยอดมากเลยอ่ะ
เมื่อวานมันมากบอกเลยเดี๋ยวจะหาว่าโม้
แต่ต้องดูเลย
นะฮะ นี่ฮะดูครับดีครับนี่เลื้อยเลื้อยโอ้โหงูงู
ดูกันจนถึงเย็นนี่ นี่มันงูเขียว
งูขอเพลงที่มันมีงูขึ้นมาหน่อยดิอือหือ แหมคุณโน้ตช่างตัดชุดเนาะ
อ่า
คุณโน้ตอยู่ไหนเนี่ยไม่เจออะไรวันนี้ยังไม่เห็นคุณโน้ตเลย นะครับขอบคุณออโต้ลูปคุณโน้ตด้วยนะครับ
ครับผม
พยายามชอบให้เมื่อวานเรียบร้อยครับซัดไปเลยฮะออโต้ลูปครับลื่นคอปื๊ดปื๊ดเลย
เมื่อคืนเรียบร้อยแล้ว
อ่า Formation Lap ครับดูครับการลำกระบี่กระบองนะฮะตอนเด็กๆจะมาใช้ตอนนี้แหละครับดูข้อมือของมาเชลครับเห็นไหมฮะขึ้นกระบี่กระบองฮะข้อมือต้องม้วนให้เป็นนะฮะ
อ่า
ใครจะมาตีธงไม่ไม่ได้นะฮะ
นี่ระดับยิปมันนะเนี่ย
ถูกต้องฮะ
<laughs>
นะฮะบอกแล้วฮะการลำกระบี่กระบองเนี่ยสำคัญเวลาตีธงเนี่ยแหละครับตีไม่ดีมันฟาดหน้าเอานะฮะธงมันไม่สะบัดสวยๆอย่างนี้นะฮะดูฮะแม่ เนี่ยฮะมาเชลจากมาคล้ายกรุ๊ปนั่นเองนะครับแข็งขันมากครับบอกเลยครับ สุดยอดฮะ จับเวลาอย่างนี้ฮะเวลาแม่นๆอย่างนี้ต้อง redtime dot net นะฮะ
จ้ะ
ผมก็แหกปากโวยวายบนห้อง control เขาก็หนวกหูผมอยู่นะ นี่ฮะ บรรยากาศดีมากมากเลยนะพี่โมนะ
ช่วง ช่วงบ่ายๆของสนามพีระในตอนนี้กับ
นะ ใช่ฮะ
บรรยากาศที่เริ่มเข้าหนาว
เนอมันเมื่อวานมีลมเย็นๆแล้วอ่ะ
อ่า
โอ้โหอันนี้ต้อนรับ คนดูนะครับที่มาอยู่ในสนามพีระครับ ดูผ่านเพจ Racing Car Thailand ไปด้วยครับจะได้เห็นทุกจุดนะครับ โอ้น้องๆเยาวชนมากันเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้กับ Formation Lap กันก่อนนะครับอ่ะสู้ๆครับสนุกกี้สู้ๆอ่ะเชียร์มาครับ
อ่ะเชียร์กันเข้ามาแล้วเขาจะทำการแข่งขันกันแล้วในรุ่นของ
โห
Open King
คุณทิติวัฒน์ผมชอบคุณมากเลยนะคุณทีคุณทิติวัฒน์เขาบอกว่าแค่มาดูพิตตี้ก็คุ้มแล้ว
อืม
เนี่ยฮะมันสีสันนะครับสีสันนะฮะเรามองกันเป็นสีสันนะครับ
อ่า
ยี่สิบห้าบอสสั่งลุยไว้คุยตอนแก่ ยี่สิบห้าใครอะปอนเด
ปอน ปอน
เออนันทวัฒน์นะครับ คุณเอ็มนะฮะคุณเอ็มบอกว่าเจ็ดสิบเจ็ดต้าวัยรุ่นบางเสาธงจ้า
อืม
เชียร์กันเข้ามาครับใครเชียร์นิกครับนิกก็มีฮะเนี่ยฮะ เอารุ่นนี้แบบเยอะจริงๆฮะรู้จักทุกคนเลยครับผม
เอาแล้วทั้งเชียร์ทั้งแชร์กันหน่อยแล้วให้ให้กำลังใจนักแข่งแล้วเชียร์ and share
เออเขาช่วยกดแชร์ด้วยครับอย่าเชียร์อย่างเดียวครับ แชร์ให้หน่อยฮะจะได้เห็นเห็นกันเยอะๆคนจะได้รู้นะครับ ใครแชร์แล้วบอกด้วยนะครับ โอ้โหคุณศิลาวุฒิบอก เอส ซี หล่อมากคุณเห็นเหรอ ฮะ
เห็นคนขับ safety car ใช่ไหม
คุณเห็นนะหนุนผมเหรอ
เห็นเห็นแล้วจะไงหลัง
โอ้โหไงทำไมอ่ะ นะหนุนเท่ตายช่วงนี้นะหนุนหุ่นดี
<laughs> อ่า เออ
นะฮะเพราะว่าไม่ได้ลงจากรถ <laughs> มาดูครับนี่เขาโอ้ เอฟ ซี พี่การด้วยนะครับสี่สิบนะฮะโอ้โห
ครับ
เชียร์ปราโมทนะฮะอ่าเชียร์พี่หนุ่ย
เขาคนนั้นชื่อการ
นะ
ทันไหม
ขอบคุณนะฮะ แหมเอาละครับหัวขบวนเข้าสู่ทางตรงครับคุมเกมโดยหทัยชัยวันครับ
จ้ะอาการเรวัฒนา
ไฟแดงดับลงครับมาดูรุ่นนี้ครับพี่โม
ในรุ่นของ Open King ครับนิโตะครับ
โอ้โห เป็นไงฮะแรงแรงเร็วเร็วทุกคันครับบอกเลยครับสิบรอบสนามแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้ฮะสุดทางตรงลงเขาครับ
ออฟอไทยชัยวันนำมาเลยฮะ
โอ้โห
การลือวัฒนาแล้วก็
เอา
โอ้ใครใครใครอยู่
สนุกกี้หรือเปล่าสนุกกี้ขึ้นมาได้ครับสอดแทรกขึ้นมาครับแล้วก็ตามด้วยเจ้าต้าครับอือหือแล้วก็ต่อมาเจ้านิกครับโอ้โหเรียกกันว่า
ตา แล้วก็นิกทีเอ็นเค
เดี๋ยวดูครับจังหวะแซงเขามีเยอะแน่นอนครับกลุ่มนี้นี่ครับสี่หกครับอาจารย์ออฟครับ เข้าสู่ร้อยอาครับพี่โมครับตามด้วยการลือวัฒนาครับอืมผมสลวยสวยด้วยออดาร์
<laughs> โอ
อื้ม
ยมา
นี่ครับสนุกกี้
ออฟไทยชัยวันออฟไทยชัยวันมาดูใครเป็นเอฟ
อ่ามาครับ
ซี ใครนะฮะ
ใครครับมาครับมาครับ
เชียร์การพิมพ์เข้ามาเชียร์นิก
ดูครับ อืม
เชียร์บัมเลอร์นะฮะเชียร์
ครับ
เอ็มแอนด์
ที่หนึ่ง
เอ็ม
มาครับ
เชียร์
นครปฐมก็มาครับภูเก็ตก็มาครับบางเสาธงก็มาครับมาเลยฮะมาดูรุ่นนี้ครับนี่ครับสี่หกครับไทยชัยวันครับ
เชียร์วัยรุ่นบางเสาธง
ตอนนี้เป็นผู้นำนะฮะ overall นะครับรอบแรกเท่านั้นครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เข้าสู่ทางตรงครับ โหรถแรงๆครับมี โอ พี อะไรนะ โอ เค ทู โอ เค วัน นะครับ
ใช่เป็นรถที่
ที่
modify นะฮะในวัดกันที่แคมนะฮะไม่มีระบบอัดอากาศนะฮะนั่นคือ
ครับ
อ่า วัดกันที่การดูดอากาศสดๆนะฮะ
เทคเปิดโลกเปลี่ยนครับพี่เขาเรียกว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยนเอ๊ะเจ้าสนุกกี้ครับรถมีปัญหาหรือเปล่านั่นแหละครับห้อยลงไปแล้วครับตกลงไปครับแหม่น่าเสียดายแทนสนุกกี้ครับ
ใช่
ตกลงไปเลยครับ
มาขึ้นมาได้ดีด้วยนะอย่างหล่ออย่าง
ใช่ฮะ อุตส่าห์ขึ้นมาอันดับที่สามในช่วงรอบแรกได้ครับแต่รถมีปัญหาครับตกลงไปแล้ว อันดับที่สามตอนนี้เปลี่ยนมือครับเป็นของเจ้าต้าครับ
เจ้า
ส่วนอันดับที่สี่ overall ครับพี่โมครับหมายเลขที่สิบสามครับ
ยี่สิบสามเจ้านิกเทียนแค่โค้ดตอนนี้นะแล้วก็ตามไปด้วย
เอาแล้ว
เอ็ม แอนด์เอ็ม
พี่หมัดและพี่หมัดครับขึ้นมาแล้วครับพี่หมัดขึ้นมาแล้วครับพี่หมัดมาไล่บี้กับเจ้านี้ครับเอาแล้วครับเอ็น
โอ้ย
เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็ม หนีมาแล้วครับ G แล้วครับ ที เอ็น เค ที เอ็น เค ไปแล้วครับ
แล้วเปปเปอร์ครับปตท
โอ้โห กลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้สนุกแน่นอนครับสาม สี่ ห้าครับนี่ครับเจ้านิกไม่ยอมครับบังครับบังอยู่ครับพี่หมัดมาแล้วครับนี่พี่หมัดเข้าละแหมมิดโอเค
ลายบังลายบังอะไรบังนี่ได้แล้วครับ
ไม่เป็นไรครับแต่เจ้าเปปเปอร์ครับยังมาครับเปปเปอร์เข้ามาอีกคันหนึ่งครับเปปเปอร์เข้ามาครับแซงเจ้านิกขึ้นมาได้ครับ
โอ้โห เอ้า เท่ากับว่าโดนไปสองเลยนี่
แล้วไม่ใครใครครับนันทวัฒน์แสงชัยทวีก็มาตามอีกครับโอ้โหดูจริงๆครับพี่โม โอ้โหนี่ครับ
กลายเป็นล่วงสองอันดับไปเลยสำหรับนิก ที เอ็น เค
ใช่ครับแต่จังหวะนี้ครับ เอาแล้วครับหมัด อี ซี ยู ขึ้นมาเป็นอันดับสาม overall ครับ อันดับหนึ่งเป็นของหทัยชัยวัน
หาไทยสองการ
อันดับสามเนี่ยฮะ
สามเนี่ยฮะที่เห็นอยู่เนี่ยฮะสามสี่ห้านะฮะ
นะเอ๊ะสามเป็นเจ็ดเจ็ดสิอนันทรหลุดจากเฟรมไปแล้วครับอ่าเจ้าอนันทรครับไปแล้วครับเจ้าต้าหนีไปแล้ว
อ๋อ อันกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มสี่ห้าอ่า
ถูกต้องครับนี่ครับอันดับหนึ่งครับนี่ฮะและอันดับสองครับนี่ครับพิการและอันดับสามนี่แหละฮะ
อ่าอันดับสามนี่แบบ
นี่ครับเจ็ดเจ็ดนี่แหละครับเจ้าต้านะครับ
เจ้าต้า
ที ที อาร์ เตเต้ระยองส่งเข้าประกวดอีกคันหนึ่งครับ อือหือมากันสนุกจริงๆครับแหม
<laughs>
เฮ้ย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 พี่มัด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 กับน้องไปฮะพี่มัดกับน้องน้องเปเปอร์เออพี่มัดกับน้องเปเปอร์ครับโอ้โห
ยังไง เปเปอร์เปเปอร์
เอ็ม แอนด์ เอ็น หนีครับ พี ที ที บี ครับ เอ็ม เอ็ม เอ็น ครับดูครับชัยยะม่วงงามครับอือหือ
น้อง น้องต้าเขาจะดูลายก่อนนะดูลายของน้ำหมัดก่อนน้ำหมัด
เออเปเปอร์บอกว่าเฮ้ยพี่หมัดครับเดี๋ยวหนูขอตามพี่ด้วยนะครับนี่ครับมาแล้วครับสุดทางตรงครับเข้ามาตรงนี้ครับ โอ้เวลาต่อรอบนะครับเขาอยู่ในรุ่นเดียวกันหรือเปล่าโอเค ทั้งคู่เลยโอเคทูทั้งคู่เลยแคมคู่ทั้งคู่ครับสองคันนี้ครับ
อ่าใช่
เป็นแคมคู่ทั้งคู่ครับเวลาของเขาหนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งนาทีหนึ่งสองโอ้โห
<laughs> แต่ข้างหน้าเขาเป็นโอเคหนึ่งนะการลือวัฒนากับอนันทร
อืมอืมไม่ธรรมดา ขอให้พี่หมัดรถจบนะฮะแข่งให้จบนะครับว่าแกหลายสนามนะครับแกชอบมีปัญหาช่วงท้ายๆนะครับ
ครับ
นี่ครับมาแล้วครับใครเชียร์ครับพิมพ์เข้ามา
แต่รู้สึกน้องเปเปอร์สนามนี้
ครับ
ไม่เหมือนสนามที่แล้วสนามที่แล้วจะบูมาก
ครับ ใช่ครับแกดุมากครับเปปเปอร์ครับ
อ่าฮะ
อันนี้ครับพี่ออฟครับหาไทยชัยวันครับตามมาด้วยการลือพัฒนาดูครับกวนโยนเข้ามาครับและดีนะฮะเดี๋ยวดูตาต้าดีๆนะฮะ
โอ้โห นั่นไง
ดูเจ้าหนูคนนี้ครับเจ้าหนูมหัศจรรย์ครับพี่น้องครับนี่ครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดครับเจ้าต้าครับเดี๋ยวคอยดูครับขอไปเล่นสนุกกับพวกอา อาหน่อยครับพี่
<laughs>
ดูครับเขาเป็นพี่น้องกันครับเขามีซันกับต้านะครับนี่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 
ต้าสองคนนะสองพี่น้อง
น่าเดี๋ยวใครมารอดูครับใครที่รอดู อี สี่สิบห้า ครับจะได้เห็นนะฮะ ดูครับฝาใสๆแบบนี้ฮะหน้าใสๆฮะแต่ขับไม่ใสนะบอกก่อนเลยฮะดุจริงๆ เอาแล้วโอ้โหเข้าไปกี่รอบแล้วเนี่ย
อืมผ่านผ่านไปสี่รอบนะเอาละครับเจ้า
โอ้โห
น้ำมันอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะอยู่นิ่งไม่ได้นะฮะ
นะฮะน้าหนีให้ดีนะฮะเปปเปอร์มาแล้วฮะน้าหนีไปครับน้าหนีได้น้าหนีไปครับพี่โม เปปเปอร์มาแล้ว
<laughs>
สี่ร้อยครับกดดันเข้าไปครับโอ้โหน้าหมัดครับน้าหมัดครับ เอ็ม แอนด์ เอ็น ครับน้าหมัดครับน้าหมัดครับน้องมาแล้วครับหลานมาแล้วครับหลานหลานมาแล้วฮะ
เริ่ม เริ่ม เริ่มขนลุกแล้วน้ำมัน
น้าหมัดเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วครับน้าหมัด โอ้ครับเข้าสู่ร้อยอาครับโอ้ตรงนี้ครับโยนเข้าไปแบบใส่สุดคันเร่งเลยครับเอาแล้วครับเจ้าเปปเปอร์ครับกดดันนะครับน้าหนีก่อนแล้วเว้ยเฮ้ย เข้าสู่ เอส หนึ่ง ครับดูน้าหมัดครับน้าหมัดยังเดินดีอยู่ครับตรงนี้ครับฉกเข้ามาครับเปปเปอร์ไม่ยอมครับ
อืม
เปปเปอร์เข้ามากดดันเรื่อยๆครับหายใจลดต้นคอมาเรื่อยๆครับพี่โมครับโอ้โห
เขาบอกว่าสปอนเซอร์นี่เพิ่งเข้ามาอย่างนี้ต้องทำให้ดีที่สุดนะพีทีที
ถวายเลยครับบอกเลยครับวิ่งอย่างนี้ พี ที ที รักเลยฮะ อือหือทุนใบออฟด้วยนะฮะคันนี้
เอามาชุดกันที่ทางตรงมาวัดกันนิดนึงฮะ
อ่าเครื่องยนต์นะ
เอาละฮะ
มันเครื่องเท่ากันนะ
ใช่
นะฮะเครื่องเท่ากันครับ
เป็นโอเคทูนะฮะ
ใช่ครับเวลาของเขาเหมือนเดิมนะครับวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเป๊ะเป๊ะเลยฮะ แสดงว่าทุกโค้งนี่เขาเข้าได้เหมือนเดิมครับ
อามาซีวิกเอฟ
อ่ามาอีกกลุ่มหนึ่งครับ
ดี หกสาม
อ่าหกสาม
สุพนัทบานเย็น
ครับจะโดน
แล้วก็หมายสี่หกนี่คืออ๋อนอกรอบครับ
ใช่ครับพี่ออฟน็อกรอบครับเอฟดี
อ่าเริ่มนอกรอบแล้วครับ
หลบให้ฮะ นี่ครับพี่ออฟครับหัดไทยชัยวันครับ อาจารย์ของหลายๆท่านนะฮะ แกนี่ขับอะไรก็เร็วฮะ
แล้วก็การลือวัฒนาก็กำลังจะนอกรอบไปเอาละครับหลบไปหลบไปหนึ่งสองกำลังคั่วกันอยู่
ครับเปิดทางให้ครับนี่ฮะอ้าวมาแล้วครับเจ้าต้าครับมาดูครับนะนะนะรอผมด้วย
<laughs>
ผมไปด้วย
ผมเป็น ผมเป็น Civic เอฟ ดี นี่
วัยรุ่นบางเสาธงครับเดี๋ยวคอยดูครับพี่น้องครับนี่ครับ
<laughs>
ที ที อาร์ Shop เห็นไหมฮะเต้เต้ระยองครับดูแลอยู่ครับโอ้โหนี่ครับแล้วก็ตามมาอยู่ครับยังกดดันต่อไปครับเจ้าเปปเปอร์ครับบอกน้าบัตรน้าบัตรผมไปด้วยน้าบัตรไปด้วยน้าบัตรบอกเฮ้ยไปก่อนแล้วเว้ยเฮ้ยไปก่อนแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้
เอา
น้าบอกว่าโอ้โหไอ้หลาน
ตอนตอนนี้ธงฟ้านี่แบบโบกสะบัดกัน เอฟดีหลบหน่อย
สะบัดกันทั่วสนามนะครับ เอฟ ดี หลบไม่ทันเลยครับมันมันมาเร็วกันเหลือเกินโอ้โหเนี่ยฮะ อาไทยชัยวันครับไปนำห่างๆอย่างห่วงๆเลยฮะหกรอบเข้าไปแล้วเหรอโอ้โหตายแล้ว
หนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์นะสำหรับ
นี่
เวลานะของออฟไทยชัยวันนะฮะ
โอ้โห ดูครับดูพี่ออฟขับครับดูครับนิ่งขนาดไหนครับทุกจุดทุกโค้งทุกจุดเบรกครับเป็นไงฮะเหมือนเดิมเป๊ะๆฮะ มันขับยากนะพี่น้อง
เหมือนเป็นอัตโนมัติไปแล้วอ่ะ
ใช่มันเหมือนเป็น autopilot อ่ะคือแกขับยังไงก็ขับได้เหมือนเดิมครับจุดไหนเบรกจุดไหนเข้าเกียร์จุดไหน
อ่า อ่า
change จุดดูนะดูการฉกพวงมาลัยครับนี่ครับพี่การมาแล้วครับผมสลวยด้วยออดาร์ครับ
อ่า
<laughs> มาแล้วครับพี่การผมครับเอ้ย
มาคิดดูผลิตภัณฑ์ออดาสนับสนุนรถแข่งเป็นไงล่ะ
มาแล้วครับ คิดดูดิครับเป็นไงฮะโอ้โหเจ้าต้าครับวัยรุ่นบางเสาธงบอกครับผมไปด้วยครับนะมาอีกคนแล้วครับนี่ฮะซันต้าครับ
ซันต้านี่เด็กมัธยม
นี่ครับ มัธยมนะครับ
นะฮะ
มัธยมครับวัยรุ่นนะฮะ แต่เขาขึ้นมาจากคาร์ดครับ
อ่า
พื้นฐานดีครับ
ผ่านไปแล้วเจ็ดรอบ
เฮ้ยทำไมเร็วจัง
อ่าเร็วสิเหลือ
โหสนุกมากฮะ
ฮะ
เอาทุกคนเชียร์กันเข้ามาครับโอ้โหเขาบอกว่าสี่ร้อยเปปเปอร์สู้ๆสี่สิบสู้ๆเอาละมาครับ
อย่าทำให้เสียชื่อเลยนะ
โอ้โหคนดูเกือบพันคนครับไปไหนกันหมดครับคนดูครับคุณหลับหรือไงครับคุณไม่มาอยู่ดูคู่นี้ไม่ได้นะครับต้องมาดูครับ
ถ้าคิดจะเชียร์หลานเป็น new gen นี่เชียร์คันนี้ครับซันต้าคันนี้ครับเจ็ดเจ็ดครับ
<laughs> นี่ฮะ ครับ
new gen เลย
ดิวเจนสองคนเลยครับ เจ้าต้ากับเจ้าเปปเปอร์โอ้โห
เปเปอร์
นี่ฮะน้าฮะน้าหมัดฮะมาดูน้าหมัดหมีหลานดีกว่าฮะโอ้โหตรงนี้ครับเก้าสิบสองครับรถมาค่อนข้างสมบูรณ์ครับหมัด
นี่ไง
อี ซี ยู ครับ
น้ำมันบอกขาสั่นแล้ว
โอ้ตะคริวจะขึ้นแล้วเฮ้ยไอหลานเอ้ยโอ้โหกดดันเข้ามาครับตอนนี้ครับสี่ร้อยครับนี่ครับ new gen นะนักแข่งแบบ new gen นะบอกเลยครับสนุกแน่นอนครับอนาคตไกลครับดูครับพี่หมัดครับพี่หมัดยังคงรถได้ดีครับเอาสู่ เอส สอง ครับพี่โมครับโอ้โหดูครับเปเปอร์ครับ
น้ำมันบอกก่อนแข่งนี้จูนรถอยู่ <laughs> เรี่ยวแรงหมด
มัวแต่จูนรถให้เพื่อนนะโอ้โหมาเจอน้องฮะมาเจอหลานอย่างนี้ฮะเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับเหลืออีกไม่กี่รอบสนามครับ ผมว่านะฮะ ต้องมาดูกันดีๆครับเพราะว่าสนามนี้นะครับทุกโค้งเนี่ยตัดสินได้หมด
ใช่
นะฮะ
เหลืออีกสองรอบสนามนะออฟไทยชัยวันยังยืนหนึ่งอยู่
ครับ
การลือวัฒนายืนสอง
ครับ
อนันทรยืนสาม
ครับ ไปครับสนุกไหมครับนี่ฮะนี่ครับอาจารย์นำครับ
นะ
นี่ฮะอาจารย์เปิดล่องนำให้ครับ บี อาร์ อาร์ นะฮะโอ้โหสปอนเซอร์พี่ออฟเยอะขึ้นนะเยอะเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ
อ่า ครับ สิงห์เอล
สิงห์เอลนะฮะ ดูครับขับกี่รอบก็เหมือนเดิมจริงๆ
อ่า
นะครับนี่พี่การครับพี่การครับ นี่ครับก็เอลเหมือนกันครับ
มีการบอกว่าปีที่แล้วมาลงในรุ่นของขับเลสจนตอนนี้ต้องมารุ่นใหญ่แล้วนี่แหละครับ
ครับ ขยับแล้วขยับแล้วเพราะพี่การห่างเหินไปนานนะครับดูเจ้าต้าดิครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนี่เด็กขับนะครับ
ครับ
ไม่เด็กแล้วนะผมว่านะดูฮะหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับเอา
อ่า เราคิดดูมัธยมขับอย่างนี้แล้วพอเข้ามหาลัยจะขับขนาดไหน
อือหือรีบไปเรียนพี่
โอ้โห อ่า
<laughs> รีบไปเรียนครับโอ้โหดูครับเอ๊ะเริ่มใกล้เข้ามาเป็นกลุ่มขึ้นมากขึ้นครับมากขึ้นครับ
ถูกต้องแล้วก็รับป้าย final lap เรียบร้อยสำหรับอภทัยชัยวันการลือวัฒนาและ ซันต้า
โอเคครับเดี๋ยวนี่ครับน้ำหมัดอยู่นี่เองครับจะเปเปอร์ก็ยังกัดน้ำหมัดไม่หยุดเลยฮะ รุ่นต่อไปครับอีซูวันเมกเลสครับ
เตรียมตัว
มาแล้วนะครับอย่าไปไหนครับเดี๋ยวเราจะเข้าการถ่ายทอดสดทางช่องนิวสิบแปดด้วยนะครับพี่น้องครับอย่าลืมเปิดดูครับ โอ้โหสนุกจริงๆครับ อ้าวมาแล้วครับมาสู่พี่ออฟครับเอาละครับรอบสุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันพร้อมกันครับว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นครับสดๆบทไม่มีไปพร้อมกันครับ นี่ฮะเข้าสู่ร้อย อาร์ แล้วนะครับ ดึงไปดูรถเนี่ยฮะ ช่วงล่างกับล้อยางเนี่ยฮะสำคัญมากนะครับ ภาระหนักมันอยู่ที่ล้อยางครับ ดูครับ ใส่ยางดีๆครับ อาร์ ตอง แปด อาร์ นะครับนี่เห็นไหมเกาะหนึบๆอย่างนี้ครับโตโยไทยครับ โอ้โหหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับเข้ามาแล้วครับเหมือนเจ้าโอ้โหเฮ้ยเข้ามาครับอนันทรครับเข้ามาติดกับพี่การมากขึ้นครับอนันทรครับอนันทรเจ้าตาครับอนันทรครับอนันทรตีโอบนอกครับอนันทรจะช้อนได้ไหมมาดูตรงจังหวะนี้ครับโอ้โหอีกนิดเดียวครับพี่การบังครับพี่การบังพี่การบังหลานครับหลานขึ้นไม่ได้ครับโอ้โห แพ้เก๋าอะโอ้โห
แพ้ปากเก๋าครับเอาละครับอันดับที่หนึ่งครับอ้อพไทยชัยวัน
เอามาแล้ว
อันดับที่สองการลิวัฒนาอันดับที่สามอนันทรตั้งเดียนาชัยอันดับที่สี่ชัยยาม่วงงามน้ำหมัดนะและอันดับที่ห้าครับ
โอ้โห น้ำหมัด
ศิระเมธทั้งสุธีรัตน์นนท้กุลน้องเปปเปอร์
โอ เปปเปอร์ โอ้สนุกจริงๆครับ เหมือนเรียกว่ารุ่นนี้ฮะอาจารย์กับลูกศิษย์อะ new gen ลงไปสู้กัน
เป็นการวัดสอง new gen นะฮะกับบรรดา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อาร์ อาร์ นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับเห็นไหมฮะเด็กรุ่นใหม่นี่ฝีมือไม่ธรรมดานะครับนี่ครับคือชมหน้าครับผู้ชนะครับไทยชัยวันนั่นเองครับ
แล้วตอนนี้รถแข่งอีซูวันแม็กเลสก็เตรียมมาจอดรอแล้วนะฮะรับชมเพจ Racing Car Thailand พร้อมกับเปิดช่อง New สิบแปดได้เลยนะฮะ
อ้าวสวัสดีครับคุณต้นไดซี่ครับเข้ามาดูด้วยฮะเจ้าต้นนะ สี่หกครับอ้าวอย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การสัญญาณถ่ายทอดสดกันแล้วนะครับทางช่องนิวสิบแปดนะครับและนี่คือรายชื่อครับผู้ชนะอย่างไม่เป็นทางการตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์แล้วกลับมาชมกันต่อครับ